สวัสดีมนุษย์โลก ถึงตัวจนได้ ไอซ์บัคเก็ต จากคำท้าของหญิงน้ำ เริ่มเลยดีกว่า อย่ารอช้าอากาศมันเย็น ท้าวันไหนก็ไม่ท้ามาท้าวันฝนตก เย็นรู้ไหมเนี่ย นะ น้ำแข็งนะ เย็น ท้าอะไรวะ จัดให้แล้วตามคำขอ ผมขอท้าต่อเลยแล้วกัน คนแรกน้องสาวสุดที่รัก น้องเอ็ม ไอเมก คนที่สองเป็นหมู่คณะ คณะลูซิเฟอร์ อย่าทำให้บอยผู้จากไปต้องผิดหวัง ส่วนอีกคนคนสุดท้ายผมรู้คนนี้มีคนอยากให้โดนมาก รุ่นใหญ่พี่โต้งหรือ ป่าโต้งพี่ใหญ่ประจำครุศาสตร์เทเวศของเรา ทั้งหมดรับคำท้าผมนะ แล้วเจอกัน